สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อกันอีกเช่นเคยครับกับบ่าวเทพครับ เทพทั่วไทยครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศยามแลงครับผม บรรยากาศยามแลง ยามห้าโมงแลงหกโมงแลงครับผม กำลังสิออกไปเฮ็ดงานครับ นี่ครับบรรยากาศข้างทางครับ ฝนตกมาสองสามมื้อหญ้าเขียว โอ้ คันฝนบ่ตกมาร้อนคักเด้อครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศข้างทางครับ ทางติดถนนครับ มีฮอดทางด่วนครับเทิงๆเห็นบ่พู้นพี่น้อง บรรยากาศเย็นสบายครับ อากาศปลอดโปร่งครับ ในกรุงเทพเดะนี่ บ่แม่นบ้านนอกครับ แต่มีทุ่งหญ้า มีป่าหญ้า มีต้นไม้ให้เบิ่งคือกันครับ บ่ได้มีแต่ปูนครับ ขนาดในกรุงเทพครับ บ่ได้มีแต่ตึก บ่ได้มีแต่รถครับ อันนี้บรรยากาศข้างทางครับผม ป่าหญ้าเขียวขจีเลยครับ บรรยากาศก็ โอ้ อากาศเย็นสบายเลยช่วงนี้ ฝนตกมา เลยมีความเย็น ฝนบ่ตกนี่ร้อนครับพี่น้อง ครับบรรยากาศยามแลงครับ ชิลชิล บ่แม่นไล่ไก่เดะ ชิลชิล ยามค่ำยามแลงครับ คันแม่นอยู่บ้านนอกนี่ โอ้ย พู้นแหล้ว น่าไปหาแหย่ไข่มดแดงล่ะพี่น้อง แต่อันนี้มันอยู่ในกรุงเทพ อยู่ในกรุงเทพก็เลย บ่ต้องไปไสครับ ตื่นขึ้นมา ในกรุงเทพมีแต่นอนแล้วก็ตื่นครับ ตื่นขึ้นมาก็ไปเฮ็ดงานครับ เฮ็ดงานออกมาก็นอน ส่ำนั้นล่ะครับชีวิตคนในกรุงเทพ เลยพามาเบิ่งป่าหญ้าซื่อครับ บ่ได้มีหยังหลาย ว่ามันสิคือบ้านนอกบ่ ว่าบ้านนอกก็ มีป่าหญ้าจั่งซี้ครับ หญ้าเขียวเขียวจั่งซี้เป็นตาเอาวัวเอาควายมาปล่อย เล่นดีแท้ ปล่อยกินดีแท้ จะใส่เบ็ดใส่หยัง มีฮอดคลองน้ำพู้นเดะครับ บ่มีคนหากินครับในกรุงเทพ ส่วนมากไปเฮ็ดงานบริษัทหมดครับ บ่มีคนมาหาอยู่หากินคือจั่งอยู่บ้านนอกเดะ โอ๊ย บ้านนอกคันเป็นคลองน้ำจั่งซี้บ่เหลือแล้วนี่ นี่ครับคลองน้ำ ต้องมีล่ะปลาครับ เห็นเขาเจ้ามา โยนเบ็ดอยู่ครับมื้อนี้ โยนเบ็ดปลาข่อบ่ คลองจั่งซี้ ปลาไหล แม่นครับ สิหลาย นี่อยู่ติดถนนครับ อยู่ฮอดถนนลอยฟ้าว่าเห็นบ่เทิงเทิงเป็นทางด่วนครับ ข้างล่างเป็น ทางปกติครับ ไผว่ากรุงเทพมีแต่ตึก บ่ได้มีแต่ตึกครับผม บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาก็มีกันครับ อยู่แต่ในห้องหลายก็ร้อนครับ ออกมา ย่างเล่นชมวิวครับผม อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ นี่ล่ะครับ หญ้าเขียวขจีดีครับ บ่ต่างจากบ้านนอกหรอกครับ แต่ว่ามันอยู่ในกรุงเทพซื่อซื่อ เห็นจั่งซี้ก็คิดฮอดบ้านครับ ได้ยินเสียงเขียดอีแอะร้องแล้ว ฟังเสียงกบเสียงเขียดไปซั้นล่ะพี่น้อง โอ้ หญ้าเขียวงามคัก เออ เป็นเดิ่นกว้างอยู่เดะครับ เบิ่ง พู้นล่ะสุดลูกหูลูกตาเลย แต่ว่ามีน้ำเป็นตาเอา เบ็ดมาใส่ดีแท้ คือเป็นตาเอา ดางมาล้อมแล้วยกเอาปลาดี มีแต่ปลาข่อหลาย ว้าย แม่นอยู่บ้านนอกอีกบ่เหลือแล้วนี่ ว่าข้างข้างคลองมันก็เป็นบ่อเขาเลี้ยงปลา แถวนี้เขาเจ้าเลี้ยงปลาหลาย บรรยากาศแบบนี้หาบ่ได้แล้วในกรุงเทพ มีก็บ้านนอกล่ะครับ บรรยากาศข้างทางแบบนี้ ลมเย็นเย็นครับ ยามแลงลมดีดี ประมาณหกโมงแลงครับช่วงนี้ แต่บ่ทันได้ค่ำครับบ่ทันได้มืดครับ ในกรุงเทพมันบ่ค่ำง่ายครับบ่คือบ้านนอก บ่คืออยู่ แถวทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านนอกครับ มันเลยบ่ค่ำง่าย โอ้ บรรยากาศ นี่ครับผัก ผักบุ้งก็มีครับ โอ้ย แม่นอยู่บ้านบ่ยังแล้วนี่ เก็บไปกินกับตำบักหุ่งแล้วนี่ นี่ ป่าข้างทางครับผม ชิลชิลครับบรรยากาศ คือจั่งบ้านนอกนี่ล่ะครับ ขนาดในกรุงเทพเดะนี่ หญ้า ขียวจั่งซี้ โอ๊ย เดี๋ยวเอาควายเอางัวมาปล่อยอิหยังจั่งหยังนี่ ควายกินหญ้าครับ บ้านนอกนี่หญ้าบ่ยังแล้วนี่ งัวมาปล่อยใส่เลยนี่ งัวปล่อยใส่กินเลยครับ หญ้ามันหลาย หญ้าเขียวงามพร้อมครับบ่มีคนมาเกี่ยวครับ นี่ล่ะครับบรรยากาศยามแลงยามหกโมงแลงครับฝนตกรินแล้วใหม่ใหม่หญ้ามันเลยเขียวครับ พาพี่น้องมาเบิ่งซื่อว่ากรุงเทพก็บ่ได้มีแต่ตึกบ่ได้มีแต่ แบบโรงแรมบ่ได้มีแต่หม้องเช่านะครับบรรยากาศแบบบ้านเราอีสานบ้านเราก็มีครับ นะครับบ่ได้มีหยังหลายพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ